มาครับป้อหลวง ชนแก้วครับ ฉลองป้อหลวง
ขอบใจ๋คิงจะนักบ่าตี๋ คิงเนี่ย ยกงานใหญ่งานหลวงหื้อป้อหลวงนี่นะ
โอ้ ป้อหลวง ไปขอบจงขอบใจ๋หยัง เฮามันหมู่เดียวกั๋น ผมยังมีตี้แหมนัก ตี้ต้องหื้อป้อหลวงฮับเหมาอะป้อหลวง แล้วป้อหลวงฮู้ก่อ บ่าเดี่ยวนี่นะ เจียงฮายนี่นะ ผมฮับเหมาจะหลายตี้ ผมยังมีบ้านยังมีอาคาร ตี้ต้องหื้อป้อหลวงเยียะแหมนักครับ
เฮ้ย ขอบใจ๋คิงนักบ่า ป้อหลวงหื้อรวยกำเนี่ยกะบ่า
แน่นอนนะครับป้อหลวง แล้วแหมบ่เมินนะ ป้อหลวงจะได้เป๋นป้อกำนันละ ผมยังต้องปึ้งปาบารมีป้อหลวงแหมนักครับ มาครับ ฉลองล่วงหน้าครับป้อกำนัน
มา ไป จนไป
แล้วบ่าเจมส์เป๋นไงพ่องป้อหลวง ผมปะมันเมินขนาดนั้นนะ
ป้อหลวง ป้อหลวง ป้อหลวงอยู่บ้านเหรอครับ ป้อหลวง ป้อหลวง
โอ้ มานี่ต๋ายยากมาบ่า ก่ำลังอู้เถิงเดียวนี่สดมาเฮ้ยละ เฮ้ย เจมส์ เจมส์ ป้อหลวงอยู่หลังบ้านเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ป้อหลวง ผมเอาผักมาฝากป้อหลวงนี่ ผักนี่ผมปลูกเองกับมือเลยนะ บ่ใส่ยา บ่พ่นสาร ผักไร้สารพิษป้อหลวง
โอ้ ผักคิงนี่จะลำเหมือนเจมส์บ่า
โห ตี๋ คิงมาเมื่อใดนี่ โอ้ แล้วคิงเป๋นไดพ่อง ห้ามปะคิงเมินเลยเว้ยเฮ้ย
ก็มันถามมาคิงบ่าเดี่ยวเนี่ย นี่ก็สดมาแล้วเนี่ย
ฮะ สบายดี เนี่ย นั่งอู้ธุรกิจกับป้อหลวงอยู่นี่
เออ ห้ามปะคิงเมินละเปื้อน หากึ๊ดเติงหาคิงขนาด หาขอกอดคิงกำเต๊อะ
โอ้ เจมส์ เจมส์ คิงหายกึ๊ดเติงกั๋นแล้วกาบ่า กอด ปอหายใจ๋บ่ออกอะ นั่งก่อน นั่งก่อน นั่งก่อน
ครับป้อหลวง เออ แล้วคิงเป๋นอย่างใดพ่องนี่ หาว่าธุรกิจคิงอะ ไถ่รุ่งขนาดนะ
ธุรกิจหาก็ราบรื่น ปี๋นี้ก็กำไรอะ ได้หลายล้านอยู่
มันเป๋นระดับเสี่ยนะเจมส์ คิงฮ้องมันเสี่ยตี๋อยู่นะบ่า
โอ้ หายินดีกับคิงขนาดนั้นนะเพื่อน
แล้วคิงเหรอ เป๋นไงพ่องบ่าเดี่ยวอะ เยียะก๋านหยัง
หาก็อยู่ต๋ามหมู่บ้านเฮาเนี่ยกะเปื้อน ปลูกผักปลูกไม้ไว้ขายต๋ามกาด ออกปออยู่ปอกิ๋นเนี่ยกะเปื้อน
ปลูกผักปลูกไม้ แล้วเมื่อใดคิงจะรวยกะเปิ้น คิงผ่อสภาพคิงเหรอ แต่ก่อนเป๋นจาใดก็ตึงเป๋นจาอั้นเนาะ ตุ๊กจาใดก็ตึงตุ๊กจาอั้นน่ะ ตุ๊กจาใดก็ตึงตุ๊กจาอั้นน่ะ
โอ้ย พอๆ หื้อเขาเปลี่ยนเรื่องอู้ดีกว่า นี่ ตี๋ เดือนหน้าบ้านเฮาปอยหลวงนะบ่า คิงอะ มาเป๋นเจ้าภาพยกจ้อฟ้าหื้อป้อหลวงสักจ้อเนาะ
โอ้ ได้ก่ะป้อหลวง ไปจ้อเดียวจาใด เหลือเต้าใดผมเหมาหมด สำหรับป้อหลวงนะ ผมหื้อได้กู้อย่าง สนับสนุนกู้อย่างครับป้อหลวง
เออ มาขอบใจ๋คิงจะนักเลย อี้ก่ะเสี่ยตี๋ มาจน เออ เจมส์ แก้วคิง เดี๋ยวป้อหลวงไปเอาแก้วคิงก่อนเน่อ
โอ้ ป้อหลวงครับ บ่เป๋นหยังครับ ผมมีธุระอยู่ เดี๋ยวต้องฟั่งไปเยียะ อันเดี๋ยวหาขอตั๋วไปก่อนเน่อเปื้อน
เจมส์ คิงจะไปไหน ป้อหลวงฮู้หมดเลยว่าคิงกึ๊ดหยังอยู่อะ คิงมันจะมีก๋านเยียะเต๊อะ คิงนั่งตรงนี้ก่อน
ครับ ป้อหลวง
บ่าตี๋ คิงอะก็อู้กับมันแฮงล้ำไปอ่ะ
แฮงอะหยังป้อหลวง คนอย่างมันเนี่ย โดนอู้มาเอี้ยยังน้อยไปอยู่ป้อหลวง แล้วป้อหลวงผ่อกะ มันแต่งตั๋วกับเฮาแต่งตั๋ว มันคนละระดับชนชั้นกั๋นป้อหลวง คนอย่างเอี้ย มันเกิดมาจาใดอะ ตึงต๋ายจาอั้นแหละ บ่ต้องไปสนใจ๋มันนัก
ปอ บ่าตี๋ คิงบ่ต้องอู้ คิงเป๋นคนจาใดวะบ่าตี๋ ฮะ เปื้อนคิงตึงคนน่ะ คิงอะอู้อะ บ่หื้อเกียรติเปื้อนคิงเลย บ่าเจมอะ มันเก็บผักเก็บไม้ไปขายอะ มันก็บ่เยียะหื้อใผเดือดร้อนแล้วว่ะ มันบ่เกยไปขโมยหยังใผกิ๋นแล้วว่ะ ความสุขของคนเฮาอะ มันบ่เต้ากั๋นนะบ่าตี๋ คิงผ่อหน้ามันดีๆ แล้ว บ่าเจมอะ เนี่ย บ่าเจมเปื้อนคิงอะ
บ่าเจม นี่ อันนี้เป็ดมาตั๋ว ไปป่ะ ลาบป่ะ
จับพอดีว่ะ ไป
เฮ้ย
เอ๊ะ เรียบร้อย ตำแหน่งผู้ช่วยเป๋นของฮาแล้วเฮียน
เออ อีเจมส์สุดยอด
ใก้ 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 วันๆ เนี่ยก๋านอยู่บ้านน่ะ บ่อยู่ต้งบ่อยู่นา แล้วเมื่อใดเฮาจะมีสตางค์วะเจมส์ เฮ้ย วันหยุด
ตี้เขาใหญ่ตวยกั๋นมาแต่น้อยอะ แต่ละอ่อนเนี่ย ตี้เขาเล่นตวยกั๋นอะ สำเดียวเนี่ย คิงอะ ได้ดีอะ คิงลืมเปื้อนคิงกะ แหมปออะ คิงมันดูถูกมันแหม แล้วคิงอะ กึ๊ดว่าคิงอะ มีตังค์อะ แล้วคิงย่ำหัวใผก็ได้กำตี๋ คนเฮาอะตี๋ บินขึ้นไปตี้สูงอะ บ่ฮู้ว่าตกลงมาเมื่อใด วันนึ่งอะ คิงอาจจะตุ๊กข์กว่าเจมส์ก็ได้ คิงจ๋ำกำป้อหลวงไว้เน่อตี๋ แล้วคิงไปกึ๊ดผ่อดีๆ
ป้อหลวง ปอนะครับ จ้างไปเต๊อะครับป้อหลวง คนอย่างผมเนี่ย มันบ่สมควรมีเปื้อนตี้ทำธุรกิจอะ แล้วมีบ้านหลังใหญ่หรอกป้อหลวง
คิงจ๋ำบ่ได้แล้วก้า วันนั้นน่ะ คิงเยียะจาใดกับฮา บ่าเจมส์ คิงปอได้แล้วก้าเหล้าอะ วันๆ น่ะ หันคิงกิ๋นก้าเหล้าอะ ก๋านงานบ่ฮู้จะเยียะคิงอะ
โอ้ มันเป๋นอย่างใด มันก็เลี้ยงฮาน่ะว่ะ ฮามันจะขอตังค์ป้อยังมาซื้อกิ๋นแล้วบ่ะ
โอ้ บ่าห่านี่ ตี้ฮาอู้เนี่ยเป๋นห่วงคิงนะบ่า เยียะก๋านเยียะงานพ่อง คิงผ่อลอบ้านจองคิงอะ มีก้าขวดเหล้าอะ เกินไปบ่านี่
โอ้ คิงบ่ต้องมาห่วงฮา คิงห่วงตั๋วเก่า เอาตั๋วเก่าหื้อรอดก่อน คิงบ่ต้องมาสั่งสอนฮา คิงไปไหนก็ไป ไป ไป
คิงจ๋ำไว้เน่อ กำอู้คิงวันเนี้ย คิงจ๋ำไว้เลยบ่าห่านี่
เออ คิงต้องมาย่ำบ้านฮาเน่อ
ตี๋ ฮาขอโต้ษ ตี้วันน่ะ ฮาอู้กับคิงแหง แถมเยียะบ่ดีกับคิงแหม ฮาขอโต้ษ ฮาขอโต้ษเปื้อน ฮาขอโต้ษคิงแต๊ๆ เปื้อน ฮาขอโต้ษ ฮาขอโต้ษเปื้อน
เป๋นหยังเจมส์ คิงกึ๊ดได้ก็ดีแล้วเปื้อน
คิงยอมฮับคนอย่างฮาเป๋นเปื้อนได้ละกา
ฮาบอกเลย ฮาเนี่ย บ่เกยโกรธ บ่เกยเกลียดคิงเลย ตี้ฮาอู้ฮาสอนน่ะ เพราะว่าฮาฮักและเป๋นห่วงคิง และคิงผ่อกะ คิงเยียะกับฮาจาใด ฮาเจ็บปวดขนาดไหน แล้วคิงว่าฮาดีใจ๋กา ฮาหันคิงแต่ละวันน่ะ กิ๋นเหล้าอะ แต่งตั๋วสภาพจาอี้อะ ฮาก็ฮับบ่ได้เหมือนกั๋น ต่อจากเนี่ย คิงไปเยียะก๋านกับฮา ไปเป๋นเลขาเน่อ
แล้วฮาจะเยียะจ้างกาเปื้อน
จ้างกะ เดี๋ยวฮาสอนคิงคนเดียว
เออ อี้ก่ะ อี้เขาอะเป๋นเปื้อนกั๋นน่ะ ฮักกั๋นไว้อี้ก่ะ ส่งเสริมกั๋นน่ะ ไปตางตี้ดี ได้ดีก็ดึงกั๋นขึ้นไป เฮ้ย เนี่ยโล่งใจ๋ละ จั่วไห้บ่
มาครับป้อหลวง ฉลองหื้อเลขาคนใหม่ครับ
อ่ะ เจมส์ ลองป่ะ